ข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบค่ะ นึกถึงหน้าคนที่คุณอยากทราบคำตอบไว้ ข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้ก็คือ เขากำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณค่ะ เขาอยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ มันกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง เขามองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ทำให้เขาได้กลับมามีความสุขค่ะ ได้กลับมามีรอยยิ้ม ได้กลับมามีเสียงหัวเราะ ทำให้เขาสามารถที่จะมองเห็นอนาคตที่สดใสได้ คุณคือคนที่มีค่าที่สุด คุณคือคนที่สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาจะได้กลับมามีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวเขาเองอาจจะไม่เคยเล่าให้คุณฟังเลยใช่ไหมคะ ว่าเขารู้สึกกลัว รู้สึกกังวลใจมากแค่ไหนกับความรักความสัมพันธ์ เพราะตัวเขาเองยังต้องเผชิญกับสถานการณ์ชีวิตหลายสิ่งหลายอย่าง ยังต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเขาอีกมากมายเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะต้านทานความคิดถึงคุณได้ ไม่สามารถที่จะต้านทานความรักที่มีต่อคุณ ความหวงแหนตัวคุณที่ยังมีอยู่ ความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ทำให้เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณค่ะ ทำให้เขาอยากที่จะกลับมาสื่อสารพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เขาอยากที่จะกลับมาสร้างอนาคตที่ดี อนาคตที่สดใสร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอีกไม่ช้านี้นะคะ ภายใน 7 วัน 7 สัปดาห์ หรือคนที่อยู่แดนไกลอยู่ห่างไกลกันมากๆ ภายใน 7 เดือนนี้ มีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาพบเจอกับคุณค่ะ มีโอกาสที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้มีความชัดเจนมากขึ้น และเขาก็จะกลับมาวางแผนอนาคตที่ดี อนาคตที่มีความมั่นคงร่วมกับคุณ มันจะทำให้คุณมีความสุขกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆเลยนะคะ แม่หมอขอข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Please give me time. I have never felt this way before. เขาอยากให้คุณให้เวลาเขามากขึ้นค่ะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะให้เวลากับเขา แต่ณตอนนี้คุณอาจจะเงียบหรือติดต่อสื่อสารกับเขาน้อยลงใช่ไหมคะ ตอนนี้เขารู้สึกแคร์คุณมากๆเลยนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆค่ะ